สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดือนนี้นะคะในเรื่องของการทำงานยังถือว่ายังโดดเด่นนะเพราะอิทธิพลของไพ่7ไม้เนี่ยนะคะยังเข้ามาเคลื่อนไหวนะเรื่องของความขยัน เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ก็ยังถือว่ายังเป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนนะคะ หรือไพ่ความเหน็ดเหนื่อยหรือไพ่ปัญหาเข้ามาบ้าง แต่มองว่านะคะยังเป็นเดือนที่คนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องเข้าหางานนะคะ แล้วก็ต้องเข้าหาหัวหน้าผู้ใหญ่ แล้วก็ต้องสร้างผลงานให้มาก ถือว่าเป็นคนที่ขยัน มีโอกาสที่จะยังเกิดความสำเร็จอยู่ในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาในช่วงต้นเดือนนะ เรื่องของความใจร้อนนะคะ ต่างๆ อาจจะต้องรอบคอบนิดนึง แต่ว่าในตำแหน่งของหัวหน้าหรือตำแหน่งของเพื่อนนะ หรือว่าตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ถือว่าเดือนนี้เด่นกับเรื่องของการเงินค่ะ ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะคะ การเงินจะค่อนข้างเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ แต่ในช่วงปลายเดือนนี่ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็เอกสารด้านการเงินต่างๆนะคะ อาจจะต้องตรวจสอบนิดนึง แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่มีการซ่อมบ้าน การซ่อมรถนะ หรือต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของอุบัติเหตุด้วย ไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายได้ในช่วงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ อาจจะพบรักกระทันหันนะ หรือมีเรื่องของความรักเข้ามานะอย่างรวดเร็ว แต่ความสัมพันธ์ยังพัฒนายาก เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องไปปรับกัน อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันในช่วงเดือนนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแอบไปพูดคุยนะคะ หรือแอบไปคบหาคนอื่นในช่วงนี้ด้วย จะเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ต้องกระชับนะคะ แล้วก็ปรับกันให้มากหน่อยค่ะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังค่ะ เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ จากการขับขี่ยวดยานพาหนะ รวมถึงนะคะ อุบัติเหตุจากการทำงาน ปัญหาเรื่องของลำไส้ค่ะ รวมถึงปัญหาเรื่องของลำคอนะคะ อาหารการกินต่างๆ ต้องควบคุมไขมันในเลือดน้ำหนักตัวนะคะ คนไหนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ต้องดูแลนะ อาการแบบ เบาหวานความดันนะคะ แล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่านะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของสายตาแล้วก็โรคไมเกรนด้วย รวมถึงนะคะ เรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ อาจจะต้องระวังมันจะเป็นลักษณะของการไหลเวียนของเลือดนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหาบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ฉะนั้นอาจจะต้องดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ ทำให้เรื่องของการไหลเวียนของเลือดดีมากขึ้น ก็จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายนะคะ ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้นงานนะคะ หรือว่ากำลังฝึกฝนงานต้องอดทนค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่าย แล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันนะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดก็ยังไม่เด่นนะคะ ถึงจะมีคนเข้ามาแต่มันพัฒนายาก ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ความสัมพันธ์มันจืดจางอ่ะ อันนี้ต้องไปปรับ แล้วก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วย คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปีนี้ถือว่าเด่นกับเรื่องงาน มีโอกาสที่จะลงทุนหรือมีความก้าวหน้าหรือมีข่าวดีด้านนี้นะ การเงินนี่รายได้ดีเลย ส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆสำหรับคนโสดค่ะ แต่ยังต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักถือว่าเป็นคู่ที่สนับสนุนกันนะคะ แต่ว่าต้องระวังกับปัญหาเรื่องของมือที่3 คนที่เกิดนะคะในช่วง 25-26 ปี เดือนนี้เข้าไปสู่วัยเบญจเพสค่ะ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาชีวิตนะคะในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การถูกปลดนะคะ หรือว่าการถูกปรับเปลี่ยน การยกย้ายค่ะ แล้วก็เรื่องของปัญหาการทะเลาะวิวาทนะคะ ต่างๆ มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการย้ายบ้านด้วย หรือการปรับปรุงบ้านในช่วงนี้ความวุ่นวายนะต่างๆ จะค่อนข้างมากค่ะ อาจจะต้องแบบระมัดระวังด้วยควบคุมเรื่องของอารมณ์ต่างๆ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ ปัญหากับเรื่องของการทำงาน ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะ ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่หมุนจ่ายเงินค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ถูกหลอกถูกโกงนะ หรือมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ ฉันยังต้องระวัง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นค่ะนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนายาก หรือคนที่มีคู่ก็อาจจะถูกบอกเลิกอะนะคะ หรือความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยานะคะ ก็มีการทะเลาะวิวาทกันค่อนข้างหนักนะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ ต้องระวังค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 27-28 ปีนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะกับเรื่องของการทำงานค่ะ ต้องอดทน รวมถึงนะคะเรื่องของการเดินทางนะคะ ค่อนข้างมากในช่วงนี้ค่ะ หรืออาจจะมีข่าวนะคะทางไกลนะคะ หรือมีคนมาเยือนนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เกิดความหนักใจในช่วงนี้นะ ฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็สร้างผลงานให้มากหน่อยนะคะ แล้วก็วางแผนเรื่องของการเดินทางให้ดีด้วย ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถค่ะ แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถเรื่องยานพาหนะนี่ต้องตรวจสอบให้ดีอ่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน สุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารนะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 29 ปีถือว่าโดดเด่นกับเรื่องงาน เป็นเดือนที่ต้องสร้างผลงานให้มาก หรือถ้าว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลยจะได้งานนะคะ รวมถึงจะมีทั้งงานหลักงานเสริม หรือถ้าอยู่ในช่วงประมูลงานต่างๆนะคะ หรือช่วงที่รอการต่อสัญญานี่ก็จะมีข่าวดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีเลย คุณสุภาพสตรีจะเข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30 ถึง 33 ปี เดือนนี้นะคะ การทำงานยังต้องเน้นกับเรื่องของผลงานนะคะ ถ้ามีความคิดไอเดียอะไรนะ ขอให้ไปเสนอหัวหน้า หรือต้องทำให้ความคิดไอเดียนะคะ เป็นเรื่องของผลงานนะคะ ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องวางแผนให้มากหน่อย คือบางคนอยู่ในช่วงที่มีงานชั่วคราวเข้ามา หรือว่าอาจจะต้องปรับปรุงงานให้มันเกิดความ น่าสนใจมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าช่วงนี้ต้องขยันนิดนึงนะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายยังมากนะคะ อยากให้ควบคุม ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักนะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ รวมถึงคนเก่าอาจจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ความรักต้องไปปรับกัน มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้นะคะ สุขภาพร่างกายอยากให้ควบคุมในเรื่องของของเหลวในร่างกาย การไหลเวียนของเลือดหรือระดับน้ำตาลนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 34-36 ค่ะ ถือว่าการทำงานโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจานะคะ จะสร้างนะคะความสำเร็จหรือความก้าวหน้าให้เป็นอย่างมาก รวมถึงเรื่องของโครงการหรือการเริ่มต้นใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ เกิดประโยชน์มากๆเลย การเงินนี้รายได้ดีเลยเป็นดวงนะคะ ที่จะมีโชคลาภการเงินค่ะ หรือมีเรื่องของการเงินนะคะที่มาจากการลงทุนเรื่องของโบนัสนะคะ หรือมีรายได้ดีๆปรากฏขึ้นนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ หรือได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 37-39 ปีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่นะคะกำลังทำธุรกิจเสริม อันนี้มองว่าส่งผลในด้านดี แต่ถ้าเราอยู่ในช่วงที่กำลังทำงานประจำอยู่ อาจจะต้องสร้างผลงานให้มากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ อยากจะให้ตรวจสอบ แต่มองว่าจะมีคุณสุภาพสตรีนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ หรือถ้ากำลังจะประมูลงาน หรือกำลังจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างต้องเข้าหาคุณผู้หญิงนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังมากค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่เราถูกสอดส่องหรือถูกสอดแนมกับเรื่องของการเงินด้วย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ยังเป็นการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วปัญหาเรื่องของกิ๊กหรือปัญหาเรื่องของมือที่3นะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น คนไหนที่เป็นคนโสดแล้วเกิดในช่วงวัยนี้ ถ้าเราอยากจะทราบว่าคนที่เข้ามาพัวพันกับเรื่องของความรักเขารู้สึกจริงจังกับเราไหม เขายังมองว่าเราเป็นแค่กิ๊กนะ ฉันต้องระวังนิดนึง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 40 ปี การทำงานด้านการเงินบัญชีอันนี้ถือว่าถูกโฉลก แต่ต้องรอบคอบเรื่องเอกสารให้ดี เพราะจะถูกกดดันค่อนข้างมาก ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครหรือไปมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีในช่วงนี้ค่ะ บางคนงานหนักมากนะคะ งานหนักงานเหนื่อยแหละจนร่างกายทรุดเลย ต้องเตรียมความพร้อมนิดนึง แต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านการเงินนี้ยังต้องระวังกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามามาก แต่ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ รวมถึงจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย ทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลออกไป แล้วก็การทำธุรกรรมด้านการเงินกับคุณสุภาพสตรี ต้องระวัง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ เพราะคนที่เข้ามาจะหวังแต่เรื่องของผลประโยชน์ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาปัญหาเรื่องของการเงินนะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี และสุขภาพร่างกายอาการปวดกระดูกนะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับไมเกรนค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41-43 ปีนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่การเดินทางค่อนข้างติดขัดไม่ราบรื่น รวมถึงเรื่องของการติดต่องานต่างๆนะยังไม่เป็นไปตามที่นะคะตั้งเป้าเอาไว้ ฉะนั้นอาจจะต้องอดทนนิดนึงนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหากับคนทางไกลด้วย แล้วก็ปัญหาเรื่องรถเรื่องยานพาหนะ หรือเรื่องของการเดินทางจะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ โดยเฉพาะนะคะ อาจจะถูกหลอกลวงจากคนทางไกล หรือปัญหาการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ยังต้องระวัง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดยังไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็จะมีปัญหากันจันต้องปรับค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุด้วย คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 44-46 ปีเด่นเรื่องงาน เดือนนี้ลุยไปเลย กับเรื่องงานการแข่งขันการประมูลงานต่างๆ จะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือการเงินนี่โดดเด่นเลย รายได้มาจากงาน ฉะนั้นเดือนนี้ถ้าขยันนี้การเงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอ่ะ ส่วนเรื่องของความรักอาจจะยังไม่เด่น เพราะว่าเป็นเดือนที่เราโฟกัสกับเรื่องของการทำงานจะส่งผลดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เรื่องงานก็ต้องทำความรักก็ต้องเติม ฉันต้องเติมความหวานกันให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 47-49 ปี ช่วงนี้การทำงานนะคะยังต้องขยันยังต้องปรับปรุงกับเรื่องงาน หรือต้องหาช่องทางเพิ่มค่ะ โดยเฉพาะช่องทางด้านสื่อออนไลน์ หรือการทำให้เรื่องของการทำงานนะคะต่างๆ มีเรื่องของสีสันนะคะ หรือมีเรื่องของความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการตกแต่งนะคะ ต่างๆที่มันอาจจะทำให้นะคะในเรื่องของช่องทางกับเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะคะ มันดูน่าสนใจแหละนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องไปดูทำให้เกิดความสวยงามนะคะ หรือเกิดสีสันนิดนึง ถ้ามีความคิดมีไอเดียอะไรนะคะ ขอให้นำกลับมาใช้นะคะ จะทำให้เกิดโอกาสกับเรื่องของการทำงานแน่นอน เดือนนี้ก็ต้องขยันนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายยังมาก อยากจะให้ควบคุม ส่วนเรื่องของความรักคนโสดถือว่ามีเสน่ห์นะ เพียงแต่ว่าเรื่องของความรักนี่ยังไม่ใช่รักที่จริงจังอะนะคะ ฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องแบบใจเย็นๆนิดนึง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยอาจจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ หรืออาจจะมีการเติมความหวานให้กันในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ยังมองว่าถ้ามีปัญหาอะไรกันยังปรับกันได้ สุขภาพร่างกายนะคะ ก็คือเรื่องของการไหลเวียนของเลือดค่ะ หรือต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเสียนะคะ ต่างๆ แล้วก็เรื่องของ การดื่มนะคะ การดื่มการกินต่างๆแหละนะคะ ให้ไปควบคุมตรงส่วนนี้ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปีนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ ประสบความสำเร็จเลย การเงินรายได้ดี มีโชคลาภ ส่วนเรื่องของความรักในครอบครัวก็ราบรื่น คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 53 ถึง 56 ปี การทำงานนะคะหรือว่าเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะหรือการประมูลงานต่างๆนะคะยังมองว่ายังได้รับโอกาสที่ดีอยู่ในช่วงนี้นะคะแต่อยากจะให้เรียนรู้เรื่องของข้อกฎหมายเอาไว้บ้างจะได้นำมาใช้กับเรื่องของการเจรจาได้ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมส่วนเรื่องของความรักต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่3ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ57นะคะจนถึง60ปีนะคะปัญหากับเรื่องงานมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะอาจจะมีความคิดอยากจะออกจากงานหรือการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายต่างๆโดยเฉพาะปัญหากับเรื่องของคุณสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะเข้ามากวนใจในช่วงนี้อาจจะต้องอดทนนะคะกับเรื่องของการทำงานให้มากการเงินนี่นะคะถือว่าเป็นเดือนที่ถูกกดดันด้านการเงินเลยแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะเรื่องของเอกสารด้านการเงินเรื่องเช็คต่างๆนะคะต้องตรวจสอบส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวนี่ต้องไปปรับกันสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะเพราะเดือนนี้อาจจะเครียดค่อนข้างมากด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61-63 ปีนะยังเด่นกับเรื่องงานอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าการประสานงานกันในช่วงนี้นะคะอาจจะยังเกิดความไม่ลงตัวนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราทำงานแบบเช้าหรือกลับดึกนะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนกับเรื่องงานแล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของให้การถูกหลอกลวงนะกับเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการทำงานปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้อยู่ก็เลยอยากจะให้รอบคอบนิดนึงนะส่วนเรื่องของความรักค่ะต้องระมัดระวังนะคะปัญหานะกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64 จนถึง 66 ปีการงานยังเด่นนะคะแต่ว่าอาจจะมีความล่าช้าบ้างมองว่าไม่เสียหายเอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกรอบส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับนะคะแล้วเดือนนี้ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67 ถึง 69 ปีถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านหรือเกิดการยกย้ายมองว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ มองว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันยังเป็นการทำงานที่ยังเกิดโอกาสอยู่คือบางคนออกจากงาน ประจำแล้วก็มาเปิดกิจการของตัวเองแบบนี้อันนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะมองว่าไม่เสียหายอะไรแต่สิ่งที่อยากจะเตือนคือเรื่องสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 70-72 ปีเดือนนี้จะมีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบริวารค่ะจะนำข่าวดีหรือนำโชคลาภมาให้คนที่เกิดในช่วงอายุ 73-76 ปีนะคะถ้าอยู่ในช่วงวัยเกษียณก็มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรแต่ต้องระวังนะจะมีคนเข้ามานะคะหลอกลวงค่ะหรือก่อกวนนะคะทำให้มีโอกาสที่จะสูญเสียในเรื่องของการเงินได้ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะ 73-76 ปียังเห็นเรื่องของการขับรถเร็วอยู่เลยอย่าขับรถเร็วหรือแม้แต่ถ้ามีคนขับรถให้ก็ต้องระมัดระวังไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วทำให้เกิดการผ่าตัดได้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77-80 ปีถือว่าส่งผลดีมากๆจะมีข่าวดีนะคะกับเรื่องของการทำงานนะคะเพราะหินที่ผลของไพ่ความเติบโตนะคะไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นผู้นำด้วยนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำงานต่างๆก็ค่อนข้างจะมีข่าวดีในช่วงนี้ส่งผลกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะคะก็ถือว่ายังแข็งแรงค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ